เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมอันนี้พูดถึงเรื่อง เหรียญที่มันแตกต่างจากเหรียญอื่นๆนะครับผมนิดหนึ่ง เหรียญทุกเหรียญมันจะมีหน้าที่ของมันนะครับผมบางเหรียญก็ไม่มีหน้าที่หาอะไรนะครับผมแต่ <laughs> หยาบคายนิดหน่อยไม่มีหน้าที่อะไรนะครับผมแต่เหรียญมันก็พุ่งขึ้นนะครับผมอย่างเหรียญดอทนะที่แบบสร้างขึ้นมาโดยที่มันไม่ได้มีหน้าที่อะไรเลยนะเว็บไซต์ก็ธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะแต่เหรียญขึ้นมาเพราะว่าอีลอน มัสก์นะครับผมก็ พอเข้าใจได้แหละว่าเป็นการปั่นกระแสนะครับผมแล้วก็คนที่ได้เงินก็เป็นส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นอีลอน มัสก์นะครับที่ได้ไปนะครับผมแล้วก็เราตอบไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เรา ยังไม่เห็น กระเป๋าอีลอน มัสก์นะครับเราตอบไม่ได้ว่าเขาเก็บไว้มากเท่าไหร่นะ ผมพูดถึงเหรียญหลายๆเหรียญนะครับวันนี้พูดถึง2เหรียญนะ คือ WINkLink นะครับผมในราคาตอนนี้ก็ 0.009446 นะครับผมมีโอกาสขึ้นถึง 0.01 ไหมก็มีนะครับผมมีโอกาสขึ้นถึง มากกว่านั้นไหมก็อาจจะมีนะครับผมเพราะอุปทานมันค่อนข้างที่ไอ้นี่นะแล้วก็มีรูปแบบที่ มีเจ้ามือนะครับผม ถึงบอกเป็น decentralization ก็เถอะครับผมแต่มันก็มีเจ้ามือนะเพราะว่าเจ้ามือก็คือ Binance ใน Binance นะครับผมก็น่าจะโอเคพอสมควรผมว่านะ กระเป๋า Binance ก็ว่ากันไปว่ากันไป มี 47,000 address นะครับผมซึ่งเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบดูน่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่กับ Pancake Swap Binance Hot Wallet นะครับผมซะส่วนใหญ่นะ คือ แล้วก็เว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเอาเป็น Oracle ที่เกี่ยวกับ Tron นะครับผม Tron Economic Ecosystem นะเราสามารถสร้าง node ของเราขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับผมเป็น develop ได้นะครับ แล้วก็มีหลายๆอันนะที่สร้างมาแล้วก็ ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับเป็น super node ของเขานะครับผม และแน่นอนที่สุด white paper ของเขา อันนี้ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะอันนี้พูดถึงในความคิดส่วนตัวของผม WINkLink หรือ Wing เนี่ยมัน สร้างมาเพื่อที่จะทำเกี่ยวกับการพนันโดยเฉพาะนะครับผม ฮะถูกต้องนะฮะทำถึงการ gambit โดยเฉพาะนะ ในส่วนของไอตัวโทเค็นที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขา ก็บอกชัดเจนนะครับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นโทเค็นนะไม่ใช่ coin นะครับผมแล้วก็อยู่ในระดับ 134 นะค่อนข้าง มีสถานะที่ดีนะครับผมในมูลค่าตลาดนะถ้าคุณจะซื้อเก็บไว้ตอนนี้ก็ดีนะครับผมไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเป็นกระดานที่เป็นเกมมันเป็นเกมอ่ะส่วนหนึ่งมันเป็นเกมนะครับผมเพราะว่า อันนี้ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะกระดานซื้อขายตรงนี้ก็ดูได้นะครับผมอันนี้เป็นโฆษณานะของ CoinMarketCap นะครับผม คุณอยากจะ เข้าใจอะไรถึง WINkLink มากกว่านี้นะครับคุณก็สามารถดูได้นะว่าโปรเจกต์มีอะไรย้อนหลังบ้างนะครับผมแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะว่า ตลาดมีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ตลาดใน Binance เยอะนะใน WINkLink แล้วก็ ถือเป็นตลาดที่มหาศาลนะ50 ตลาดนะครับผม โดยปริมาณเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่294 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมสหรัฐ ประมาณนั้นนะจ๊ะ เหรียญนี้มีมูลค่าไหมในอนาคตนะครับ ผมกล้าพูดว่ามีมูลค่านะครับเพราะมันไม่ใช่เหรียญ rebate นะครับที่แบบ ราคาจะให้มันจะกดราคาให้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้นะครับเหรียญนี้ แล้วก็ในราคาที่เขาตั้งไว้นะครับก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะมี มาตรฐานในราคาอยู่พอสมควรนะครับคือเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะแบบดูว่าอันไหนที่เรา ใช้ได้นะครับผมอันไหนที่ใช้ไม่ได้นะก็เขาก็เปรียบเทียบเหรียญให้ดูนะครับผมว่า เหรียญพวกนี้เนี่ยมันมี solution ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่มันน่าจะไปได้ไกลพอสมควรนะครับเพราะว่ามัน มีภาษาจีนด้วยครับ คือเหรียญนี้คนซื้อส่วนใหญ่ซะส่วนใหญ่นะผมไปดูแล้วเนี่ยเป็นคนจีนซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่า แนวการพนัน นะก็ว่ากันไป ในเหรียญของวินเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับผมมันมี NFT House Horse Horse ทุย คือการแข่งม้าในเกมนะครับผมก็มีนะก็ว่ากันไป ก็มีหลายๆอันนะครับผมที่เยอะกว่านั้นนะครับผมแต่ก็ดูกันไว้นะเพราะว่าในโฮส โอ้มี burn ไปแล้ว150 ล้านเหรียญนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ถือเป็นเหรียญแรกนะครับผม เขาอวยตัวเองว่าเป็นเหรียญแรกนะในไอตัว Ecosystem ของ Tron นะครับผมก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่น่าจะประสบความสำเร็จในอนาคตนะอันนี้ผมดูตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับเราเก็บไว้ส่วนหนึ่งไว้แล้วนะ ก็ใครที่สนใจนะครับก็เก็บไว้ได้ไม่มีปัญหานะเพราะว่า เหรียญมันมี 53,000 ล้านเหรียญเองนะครับผมแล้วก็โอกาสที่จะขึ้นถึง1 บาทก็ค่อนข้างสูงนะ ลองคิดเล่นๆนะตอนนี้คุณเก็บไว้นะครับผม500 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมหรือ 15,000 นะ แล้วก็คูณไปนะครับผมมันจะขึ้นไปสมมติ ขึ้นไป 0.1 นะผมตีง่ายๆนะครับผม มีโอกาสขึ้น 0.1 ไหมมีโอกาสนะครับผม 50,000 เราก็ได้ 54,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เรา1 ล้านนะ คือถ้าคุณมีเงินเย็นนะครับผมแล้วคุณถือไว้ได้นานพอนะผมพูดอย่างนี้นะเพราะว่าเหรียญตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะระหกระเหินนะครับผมตั้งแต่ปี 62 นะจนถึงปัจจุบันนะครับผมมันเป็น solution ที่ค่อนข้างระหกระเหินเพราะอะไรเพราะว่า มีช่วงเวลาหนึ่งที่โดนปั๊มขึ้นไปนะครับเป็นพันล้านนะโดนปั๊ม แล้วก็ลงมาช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ซื้อได้นะครับผม นะเพราะยังเขียวตารางยังเขียวอยู่นะครับซื้อได้นะครับ เราเริ่มขึ้นแล้วเรามันเริ่มตั้งยอดแล้วเราก็อาจจะแบบต้องดูนิดนึงเพราะว่ามัน มีความเสี่ยงนะบอกตรงว่ามีความเสี่ยงนะครับผมโอเคครับเหรียญนี้สรุปเหรียญนี้คร่าวๆนะน่าซื้อนะครับผมน่าซื้อนะแต่ไม่แนะนำแต่ไม่ใช่คนแนะนำนะแค่บอกว่าน่าซื้อเฉยๆนะครับ <laughs> โคตรย้อนแย้งเลยเหรอเอาจริงแล้วเรามาดูเหรียญอื่นกันบ้างนะครับผมเหรียญ Husky เหรียญ ที่มันดูเป็นเหรียญที่น่าจะเป็นสแกมในอนาคตหรือเปล่า ผมไม่ใช่advisor นะครับผมที่ ไอ้นี่นะแต่ เราก็อยากจะให้คนไทยรวยนะ ก็พยายามบอกนะถ้าคุณมีเงินเก็บนะคุณก็พยายามกระจายกระจายหน่อยนะครับผม เหรียญนี้สร้างมาโดยใช้อุปทานประมาณ 900,000 ล้านเหรียญนะครับผมแล้วก็มี address อยู่ประมาณ 6,000 นะครับ address แล้วพอดูนะครับผมอุปทานนะส่วนใหญ่อยู่กับกระเป๋า 1 2 3 3 กระเป๋านี้นะครับแม่งกินไปแล้วนะครับผม ครบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วพอเข้าไปดูใน NFT นะครับ roadmap นะ อันนี้ยังไม่ได้ audit นี่ยังไม่ได้เกิดนะครับผมมี wish watch tower ถ้า audit CertiK ยังไม่มานะอย่าไปซื้ออันนึงที่ผมอยากจะเตือนคุณนะ อันนี้ดีเพราะว่า ถ้า audit ก็คือคนที่ไปตรวจสอบนะครับผม ของ CertiK ยังไม่ขึ้นนะในหลายๆอันนะบางทีอย่าไปซื้อนะครับผมอันนี้เป็นการตรวจสอบที่ง่ายที่สุดนะอันนี้คือโคตรง่ายที่สุดแล้วนะ เพราะอะไรเพราะว่าสมมติดูนี้มันจะมี audit ขึ้นมานี่ใช่ไหม CertiK เนี่ยฮะอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่ามันได้เข้ารับการตรวจสอบแล้วจริงๆแล้วเราเข้าไปดูเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากมายให้เราดูนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราจะเข้าไปดูเราก็ต้อง enable Skynet นะครับผมแล้วก็สมัครนะครับผมฟอร์มไว้นะครับเพื่อเข้าไปดูนะซึ่งมันดีนะตรงนี้มันดีมันเป็นการดูที่ง่ายที่สุดนะ สำหรับคนที่แทบจะไม่มีความรู้เรื่องเหรียญเลยนะครับผม เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็จะสามารถเข้าไปดูได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันผ่านหรือเปล่านะ บางคนไม่เข้าไปดูใน white paper เขาไม่เข้าใจนะว่าเฮ้ย white paper ทำอะไรล่ะ คือมันเขียน white paper มันเขียนได้หมดอ่ะแล้วมันเขียนได้แบบว่าเขียนได้ชุ่ยอ่ะเอาจริงนี่ผมพูดตรงเขียนชุ่ยนะ คือมันไม่มีเป้าหมายหาเหวอะไรเลยอ่ะนะ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งนะที่เหรียญพุ่งนะเหรียญเรียกว่าเหรียญพุ่งนะครับผมแต่ไม่มีมูลค่าไม่มีคุณค่านะ คือคุณจะเก็บไว้ประมาณ100 ล้านเหรียญนะครับคุณไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีราคาขึ้นนะครับผมและอย่างหนึ่ง address ซะส่วนใหญ่เราเข้าไปดู address ตัวนี้นะครับผมเราจะเห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะฮะ นี่ซื้อเก็บไว้ ดูนะ ดูนะ ดูความแตกต่างสักนิดหนึ่งครับ นี่ swap จากนี่ไปนี่ใช่ไหมอันนี้ swap จากนี่ไปนี่ใช่ไหมแล้วไอ้นี่ก็ swap กลับมานะครับ จากนี่ไปนี่นะครับ <laughs> พูดง่ายคืออุปทานทั้งหมดของ Husky ก็คืออยู่กับคนคนเดียวนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมติด อันนี้เล็กๆน้อยๆนะว่าอันไหน scam อันไหนไม่ scam นะครับผมดูง่ายๆนะ ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับ ก็ รักทุกคนนะครับผม เขาอยากจะเป็นเหรียญ NFT นะ ก็ ลองดูไว้เป็นอนาคตนะครับผม แต่ตอนนี้มูลค่าตลาดก็ดูสูงขึ้นผิดปกตินะครับ ไม่อะไรที่ไม่น่าเสี่ยงก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงมันนะ หน่วยสิบเลยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้าน ซื้อตอนนี้ได้แค่100 ล้านนะครับผม แต่กำไรเข้ากระเป๋าเขาไปหมดแล้วนะครับ ถ้าคุณซื้อตอนนี้ก็จะเสียกำไรไปนะ